Come, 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 come. Come, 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 come. Come, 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 come. ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วลูกเราขึ้นมาแล้ว Come, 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 come. Come, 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 come. Come, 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 come. Come, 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 come. Come, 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 come. Come, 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 come. ว้าวหงส์ใหญ่มาแล้วคุณนะหงส์ใหญ่มาแล้วฟิวเพื่อนเพื่อนเห็นหงส์หรือเปล่า เพื่อนเพื่อนเห็นหงส์หรือเปล่า ว้าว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 เรามาดูหงส์กัน เร็ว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 ว้าวหงส์สวยมากเลย ว้าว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 โอ้มาทินมาที่นา มาทินมาที่นา มาที่นาคอมลูกแล้วแล้วแล้วก็ได้ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆจ๋ามาแล้วแล้วแล้วมาที่มาที่นาคอมลูกมาที่นะมาทินมาทินฮัลโหลฮัลโหลโอ้หงหงญาติมาตินกับมาที่นา เจุดจุดคำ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 เพิ่นย่านเพิ่นย่านกันเพิ่นย่านกันพี่น้อง <laughs> วันดาวันดาวันดามาทินมาทินคำคำลูกเร็ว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 มาที่นาคำคำคำฮัลโหลคำลูกคำมาแล้ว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 มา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 ดูหงพี่ ดูหงสวยๆค่ะทุกคน เรือก็กำลังจะมา หัวหน้าหัวหน้า สองสาวอ่ามาทินมาทิน่ากำลัง กำลังมาครับ สวยมากเลยหงสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋า ความสุขเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนเนาะ วันนี้เอาความสุขมาให้กันและกันให้กันทุกวันนะคะ อ่ะเร็วๆลูกเร็ว เร็วเร็วเร็ว สวยมากเลยหงสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวนั่งดีๆก่อน เดี๋ยวมันจะหงาย ฮัลโหลครับครับลูกครับ มามาลูกเร็วหนูชื่ออะไรลูก ฮะหนูชื่ออะไรบอกแม่มาเร็ว แอะแอะแอะ แอะแอะแอะเขาไม่กล้ามากินแต่ว่าขันเป็นมาทินกับมาทินาเขาจะกล้ากินข้ามือเขาอยู่ เออ <laughs> ปากใหญ่ๆไหม แบบนี้ดีกว่า อะไรมาเอา คุณกล้ามากินใช่ไหม เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ้าวดีๆเอาดีๆลูก เดี๋ยวแม่ก็ตกใจ สวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ มาเร็วลูกเร็วมาเอาเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็ว นี่ก็แบ่งให้คนแบ่งให้ตัวอื่นกินบ้าง เอาลูกอ่ะ นี่เบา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  เบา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  นะคะ การเป็นผู้ให้มันช่างมีความสุขมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า ผู้ให้จะมีความสุขมากกว่าคนที่เป็นผู้รับแมนบอแมนคะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับ หนึ่งล่ะคือได้หยังได้ความสุขค่ะเพื่อนๆจ๋า แต่การให้ของเราเราเฮาก็บ่ต้องว่าเฮาก็บ่ต้องไปหวังว่าเขาจะตอบแทนเฮาบ่นะคะ แต่ส่วนมากเขาก็จะตอบแทนเราเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋า ยิ่งให้ยิ่งได้รับ อ่ะกลัวเกิน กลัวเกินกลัวเกิน เด้อเอาได้เว้ย มาทินมาทินาโอ้ยน่าสงสารลูกสาวแม่ มาทินมาทินาคอมลูกแล้วแล้วขุนมาแล้วมาแล้วสองสาวมาแล้ว เพิ่นเพิ่นเพิ่นไล่ได้วันนี้ ไล่ไล่กันละไล่หนีละ เอา นี่เนื้อลูก อ่ะมาที่นะมาที่นะคอมลูกเร็ว มาที่นาคอม เนี่ยก็เอาไม่ได้เห็นไหมโอ้ได้อยู่ มาลูกมามาเอา อ่ะเร็วเร็วเร็ว เอาไหมนี่ เพิ่นย่านเขามาเอาได้เพิ่น โอ้น่ะหงสองตัวก็ไม่กล้ามันยังไม่อยากไป อันดาอันดาอันดา เดี๋ยวก็ ลงน้ำนะลูกไม่ได้กินนะลูกเอ้ย ฮัลโหล อะไรลูกเร็ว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  อ่ะเร็ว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  เอา กินให้หมดลูก โอ้สวยมากเลยเพื่อนๆจ๋า พิว คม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  เอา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 ยานกันแล้วบัดนี้เอาพิวพิวพิว <laughs> มาที่นา มาทิน อาสลัดลูกเรากินสลัดเร็ว <laughs> ดูดูดูเพื่อนเพื่อนดูดูมีความสุขมากเลยเพื่อนเพื่อนจ๋า ความสุขมากๆเลยนะคะ แม่น้ำลำธาร น่ะไปแล้วไปแล้วมาทินจัดการเลยลูกไม่เอาลูก รักกันดีกว่าเกลียดกันนะลูก แต่ก็อย่างว่าแหล้วเนาะคู่ใครคู่มันนะคะเพื่อนๆจ๋า คู่ใครคู่มัน หงก็มาเป็นคู่ห่านก็มาเป็นคู่ เนาะ ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด โอ้ในนี้เยอะเลยลูกเอา มาเร็ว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  เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้ก็เหลือ เอาลูกแล้วแล้ว สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะสวยมากเลยค่ะ อ่าสวยจริงๆนะคะ ความสวยงามของธรรมชาติคันแม่นอยู่เมืองไทยเฮานี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะคันมาจังซี่น่ะยิงเขายิงเพิ่นโลดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้า อนุรักษ์ธรรมชาติค่ะเพื่อนๆจ้า จะมี อ่า เพื่อนมนุษย์เพื่อนเอ่อเพื่อนร่วมโลกเนาะเพื่อนร่วมโลกเรานะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะวันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศใน อ่าริมแม่น้ำนะคะเพื่อนจ๋าริมแม่น้ำนะคะ มีความสุขมากๆเลยทุกครั้งที่ได้มา กะเสียวจังสิเลยพี่น้องจะเอาขนมปังเอา อาหารไม่มาให้มาให้อ่าห่านสองตัวนี้กินนะคะ ห่านสองตัวนี้กินแต่ว่าหงส์นี่โดนๆค่อยสิเห็นมาเพื่อนๆจ๋า บ่เอ่อบ่คืออยู่แถวอัน อ่าแถวอ่าหมู่บ้านสิเอ่อสิริสิริกันสิริกันนะคะสิริกันสตัดนี่หลายหงส์จะหลายนะคะแต่ว่าอยู่นี่หงส์หงส์จะบ่ค่อยมาปานใดพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันสิมีเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นคือสองตัวนี้แหละเพื่อนๆ <laughs> เขาจะมีเจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นนะคะสวยมากเลย นะคะ ธรรมชาติ วันนา power so power พี่น้องจ๋า so power โอ้ยมาทินมาทีนา วันนี้หนูตกกระป๋องเลยลูก วันนี้แม่ขอชมหงส์สวยๆก่อน แต่หงส์เขาสวยจริงๆนะคะเพื่อนจ๋าหงส์สวยมากเลย สวยมากเลย จ้าลูก มาแล้วมา come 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 Komm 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 สวยมากเลยดูสิ สวยมากเลย Komm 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 สวยมากเลยโหสวยจริง Komm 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 ไปแล้วเขากลัวค่ะมา มามาทินมาไล่อีกแล้วเพื่อนๆจะดูเจ้ามาทินมาไล่อีกแล้ว โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อ่าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ กดถูกใจให้กันบ้างนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ Tschüss auf Wiedersehen พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ Tschüss.